ขออนุญาตนะท่านครับผมเฉลิมชัย
4.5
เฟื่องคอนนะฮะ
ครับ
ของผมอยู่ในลำดับที่11สำหรับวันนี้เนี่ยจะมีโอกาสไหมครับผมจะได้รอไปเรื่อยๆหมายถึงว่าให้ผมรอนะฮะ
รอไปก่อนแล้วกัน มี
ผมยังมีโอกาสนะฮะ
ก็ มี
เพราะผมนั่งรอเดี๋ยวท่านประธานปิดการประชุมผมก็เสียโอกาส
นะครับ
ผมก็จะนั่งรออยู่เนี่ยนะฮะ
ตอนผมยังไม่ปิดหรอก
ครับ
นะท่านรอ
ทีนี้ผมสังเกตดูเนี่ย
เอาท่านพอแล้วเดี๋ยวรายงานจะได้จบ
คือกรรมาธิการก็พูดอธิบายสักครึ่งชั่วโมง ข้างล่างนี่ก็ถามไปสักครึ่งชั่วโมง จริงๆก็ไม่ได้ควรถามเท่าไหร่หรอกเพราะก็มีอยู่ในหนังสือ พอถามกันไปถามกันมามันก็ เวลาหมด ผมก็ตั้งเป็นข้อสังเกตว่ากรรมาธิการชุดหนึ่งก็สัก30 นาทีก็พอแล้ว แล้วคนที่จะถามก็ไปดูในหนังสือเอา นะครับ ไม่ต้องถาม ไปดูในหนังสือแล้วก็จะรู้เองครับขอบคุณมากครับ